นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อยู่กับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นการปรับตั้งคลัตช์ นะรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสี่ยี่ห้อดังๆในบ้านเรานะครับนะ โดยตามปกติเนี่ยนะครับไอชุดกลไกสตาร์ท แล้วก็ชุดคลัตช์เนี่ย เมื่อผ่านการใช้งานไปเนี่ยนะครับมันย่อมต้องเกิดการสึกหรอ อันนี้เรื่องปกตินะครับเพราะมันเป็นรถใช้งานทีนี้เมื่อมันมีการสึกหรอมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เราอย่าเพิ่งรีบไปรื้อหรือไปเปลี่ยนอะไรนะครับ เราลองปรับตั้งคลัตช์ดูก่อนนะฮะก็มีหลายๆท่านนะครับยังปรับตั้งคลัตช์ไม่เป็นนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูก่อนนะครับตอนนี้รถคันนี้คลัตช์มันอยู่ในสภาพปกติ ถ้ามันอยู่ในสภาพปกติเนี่ยนะครับเวลาเราเหยียบขาสตาร์ทเนี่ย นะมันจะไม่มีอาการวืด ส่วนเครื่องยนต์จะติดหรือไม่ติดเนี่ยคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูห้าครั้งนะครับว่ามันไม่วืดเลย ขออนุญาตนะครับใช้เท้านะครับ ครั้งที่หนึ่ง เห็นไหมฮะผมไม่ได้เปิดสวิตช์แจนะครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า จะเห็นว่าห้าครั้งเนี่ยนะครับไม่วืดเลยนะครับสตาร์ทแล้วเป็นปกติ อ่า แล้วถ้าเกิดปกติอีกแบบหนึ่งเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปอีกด้านหนึ่ง นะฮะอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นะครับ เมื่อเครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วนะครับแล้วเราเข้าเกียร์นะครับโดยการกดคันเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งค้างเอาไว้นะครับแล้วเราบิดคันเร่งเนี่ยนะครับรถจะต้องไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะครับนั่นคือปกติเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับอ่ะทีนี้ผมติดเครื่องจริงละ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้วกดคันเกียร์ค้างเอาไว้นะครับผมบิดคันเร่ง เห็นไหมครับรถไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะครับแสดงว่าคลัตช์รถคันนี้ แสดงว่าคลัตช์รถคันนี้อยู่ในสภาพปกติดีอยู่นะครับ เดี๋ยวกลับไปฝั่งนู้นใหม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสมมุติสถานการณ์ขึ้นมานะครับนะ ปั๊บดูนะครับผมจะสตาร์ทเครื่องใหม่ เห็นไหมครับ สตาร์ทแล้วมันวืดครับเนี่ยนะฮะ อ่า เนี่ยนะครับวืด อย่างเงี้ยแสดงว่าผิดปกติแล้ว หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่ง เดี๋ยวผมพาท่านข้ามไปฝั่งนู้นหน่อยนะครับ เดี๋ยวพอข้ามมาฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยนึงอ่านะครับผม ขออนุญาตอย่างนี้กันแล้วกันนะครับจะได้ไม่ย้อนแสง อีกกรณีหนึ่งที่ผิดปกติก็คือนะครับ นะฮะ สตาร์ทเครื่องยนต์ติด เข้าเกียร์หนึ่งกดคันเกียร์ค้างไว้แต่พอบิดคันเร่งแล้วเนี่ยรถยังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอ่าผมสตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ติดผมเข้าเกียร์หนึ่ง เห็นนะผมกดคันเกียร์ค้างสุดนะครับผมบิดคันเร่งเห็นนะฮะรถมันไปเฉยเลยนะครับ ผมไม่ได้เอาเท้าดันนะครับเนี่ยบิดคันเร่งรถไปเองเลยนะครับอ่า แล้วก็จะถอนเกียร์ยากด้วยนะครับ ถ้าอย่างเนี้ยคือผิดปกติ อ่ะ ขออนุญาตพากลับไปด้านเดิมนะครับ ถ้ามีอาการนะครับดังที่ผมกล่าวมานะครับ ไม่ว่าจะสตาร์ทวืด นะครับหรือสตาร์ทเครื่องยนต์ติดเข้าเกียร์กดคันเกียร์ค้างไว้แต่บิดคันเร่งเนี่ยแล้วรถยังเดินหน้าไปได้ ให้เราลองตรวจสอบและปรับตั้งคลัตช์ก่อนนะครับผมเริ่มจากคันนี้เลยนะครับของซูซูกินะครับ เครื่องมือที่ใช้ มีประแจปากผสมเบอร์แปด ประแจปากผสมเบอร์สิบเจ็ด ของซูซูกินี่ทำมาผมดูว่ามีมาตรฐานมากเลยนะครับแข็งแรง วิธีการปรับตั้งนะครับ ให้เราคลายน็อตล็อกเบอร์สิบเจ็ด นะแล้วใช้เบอร์แปดล็อกตัวปรับตั้งไว้นะครับอ่า นะเบอร์แปดล็อกแล้วคลายตัวล็อกเบอร์สิบเจ็ด คลายพอหลวม หลังจากนั้นให้หมุนตัวเบอร์แปดเนี่ยคือตัวปรับเข้าไป พอเราหมุนเข้าไปเนี่ยถ้าเราทำเองเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเบาหรือมันนุ่มมือให้หยุด หลังจากนั้นให้คลายออก พอคลายออกปุ๊บพอมันตึงมือหรือมันฝืดก็คือให้หยุด แล้วก็ขันตัวเนี้ยตัวปรับเข้าไปใหม่อีกเศษหนึ่งส่วนแปดรอบเอาเลยนะครับ อ่า ผมก็ขันตัว ปรับเข้า เนี่ยผมรู้สึกว่าเบามือแล้ว หลังจากนั้นให้คลายออก นะ คลายออก อ่านะครับพอผมคลายปุ๊บผมรู้สึกว่ามันตึงมือละมันหนืด จากตำแหน่งเนี้ยนะครับให้ขันกลับเข้าไปอีกเศษหนึ่งส่วนแปดรอบ ผมก็ขันกลับเข้าไปอ่าปุ๊บเศษหนึ่งส่วนแปดรอบ หลังจากนั้นให้ล็อก ให้ล็อกน็อตตัวนี้นะครับ เวลาล็อกอย่าให้ตัวปรับตัวเนี้ยมันเคลื่อนตามอ่าผมก็จะทำการล็อก นะครับ เนี่ยแค่นี้ครับแล้วเราก็ลองทดสอบดูใหม่ว่าหลังจากเราปรับแล้วเนี่ยอาการมันหายไหม ถ้าเราปรับถูกต้องแล้วอาการไม่หายค่อยรื้อข้างคลัตช์มาดูต่อว่าอะไรมันเสียหายอ่าผมจะลองติดเครื่องให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมครับทั้งห้าครั้งนะครับไม่มีอาการวืดนะครับอันนี้คือของ Suzuki อ่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคันนะครับเป็นของ Honda สักครู่หนึ่งนะครับ อ่านะครับต่อนะครับทีนี้ของ Honda นะครับ ขออนุญาตขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับ ของ Honda นะครับตัวปรับเนี่ย จะใช้ไขควงปากแบนส่วนตัวล็อก จะเป็นเบอร์สิบสี่นะครับแล้วก็จะมีแหวนรอง ข้างใต้จะมีโอลิงอยู่ เพราะฉะนั้นของใครถ้าเกิดว่าเห็นมีคราบน้ำมันเครื่องหยดหรือมีฝุ่นมาเกาะแถวๆนี้นะครับ ก็ให้สันนิษฐานว่าโอลิงตรงเนี้ยนะฮะมันเสื่อมสภาพท่านก็ถอดตัวเนี้ยแล้วเปลี่ยนโอลิงใหม่ได้ อ่าทีนี้ดูวิธีปรับนะครับจะคล้ายๆกับคันซูซูกิเมื่อสักครู่ อ่าเราทำการคลาย คลายน็อตล็อกเบอร์สิบสี่ ไขควงปากแบนล็อกไว้ คลาย เห็นนะ หลังจากคลายน็อตล็อกเบอร์สิบสี่ปุ๊บ ให้เราใช้ไขควงปากแบนนะครับ สวมเข้าไปแล้วหมุนตัวปรับไปทางขวา พอหมุนเข้าไปพอเบามือแล้วให้หยุด หลังจากนั้นคลายออกมาตึงมือหยุด แล้วขันกลับเข้าไปใหม่เสร็จหนึ่งส่วนแปดรอบอ่ะเอาจริงแล้วนะครับผมหมุนตัวปรับเข้าเนี่ยเบามือแล้วนะครับเบามือผมแล้ว หลังจากนั้นให้คลายออกคลาย พอผมคลายออกมาปุ๊บผมรู้สึกว่าตึงมือหรือเริ่มฝืดแล้วให้หยุด จากตำแหน่งเนี่ยให้เราขันตัวปรับเนี่ยกลับเข้าไปเศษหนึ่งส่วนแปดรอบผมก็จะขันกลับเข้าไป ประมาณนี้นะครับเศษหนึ่งส่วนแปดรอบแล้วเราก็ทำการล็อก เหมือนเดิมครับเวลาเราจะล็อกน็อตตัวนี้ให้แน่นเนี่ยนะครับเราจะต้องล็อกตัวปรับไว้ด้วยอย่าให้มันเคลื่อน ใส่เบอร์สิบสี่นะครับไขควงปากแบนล็อกไว้แล้วก็ล็อก นะครับของ Honda นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูคันต่อไปนะครับของ Kawasaki อ่านะครับทีนี้คันที่สามนะครับเป็น Kawasaki นะครับอันนี้เป็น Kawasaki เชียร์ Kawasaki Kaze Kawasaki เค เอส อาร์ พวกนี้นะครับนะจะเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้นะครับตัวปรับจะใช้ไขควงปากแบนเหมือน Honda ส่วนตัวล็อกตอนนี้จะใช้เป็นประแจปากผสมเบอร์สิบสองแต่หลักการและขั้นตอนเนี่ยยังเหมือนกันเพราะว่า ตัวตั้งเนี่ยมันอยู่ที่ฝาครอบคลัตช์ คืออยู่ฝั่งฝาของเครื่องนะฝั่งขวาของเครื่อง นะครับอ่าผมจะทำให้ดูนะครับ อ่า คลายน็อตล็อกเบอร์สิบสอง นะคลายน็อตล็อกเบอร์สิบสองให้หลวม หลังจากนั้นใช้ไขควงปากแบนนะครับหมุนตัวปรับเข้าไป พอเบามือแล้วให้หยุด ขันเข้า เนี่ยผมขันเข้าไปแล้วนะครับคือเบามือแล้วนะครับนุ่ม หลังจากนั้นให้คลายตัวปรับออกตึงมือแล้วหยุดคลายออก นะตึงมือแล้วนะครับหรือฝืดแล้วหยุด หลังจากนั้นให้ขันตัวปรับเข้าไปเศษหนึ่งส่วนแปดรอบ ขันเข้าไปเศษหนึ่งส่วนแปดรอบนะครับแล้วเราก็ทำการล็อก เหมือนเดิมครับเวลาเราล็อกเราอย่าให้ตัวปรับมันเคลื่อนนะครับเราก็ไขควงเนี่ย ล็อกเอาไว้นะครับเราก็ล็อก นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จ นะครับตัวแรกนะครับซูซูกิ ตัวปรับเบอร์แปดตัวล็อกเบอร์สิบเจ็ด คันที่สอง Honda ตัวปรับไขควงปากแบน ตัวล็อกเบอร์สิบสี่ คันที่สามนะครับคาวาซากิตัวปรับไขควงปากแบน ตัวล็อกเบอร์สิบสอง เดี๋ยวเป็นคันสุดท้ายนะครับไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับรอสักครู่ อ่านะครับทีนี้นะครับมาถึงคันสุดท้ายนะครับยามาฮ่า ยามาฮ่าจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับของยามาฮ่าเนี่ยตัวปรับตั้งคลัตช์จะอยู่ฝั่งจานไฟ หรือฝั่งด้านซ้ายของเครื่องนะครับแล้วของยามาฮ่าเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยตัวปรับตัวล็อกเนี่ยค่อนข้างจะเล็กและบอบบางนะครับแล้ววิธีการปรับเนี่ยจะไม่เหมือนสามยี่ห้อที่กล่าวมา อ่าทำอย่างไรนะครับขั้นแรกเลยนะครับให้ใช้ประแจแหวนนะเบอร์สิบ คลายน็อตล็อก นะคลายน็อตล็อก หลังจากนั้นให้ใช้ไขควงปากสี่แฉก นะครับ เสียบไปที่สกรูปรับ ของยามาฮ่านะครับ ให้คลายออกก่อนนะครับนี่นะฮะคลายออก พอคลายออกแล้วเบามือให้หยุด หลังจากนั้นให้ขันตัวปรับเข้า ขันตัวปรับเข้าพอขันกลับเข้าไปแล้วเนี่ย มันตึงมือหรือมันฝืดให้หยุด แล้วให้คลายออกเศษหนึ่งส่วนแปดรอบ คลายออกปั๊บ นะครับจะไม่เหมือนกับสามยี่ห้อที่กล่าวมานะครับ นะ ถ้าเราคลายออกมากไปเดี๋ยวดูนะฮะนี่คือระยะฟรีขาคันเกียร์นะครับ ถ้าเราคลายออกเยอะ เห็นไหมระยะขาระยะฟรีขาคันเกียร์จะเยอะ เวลาเรากดคันเกียร์เนี่ยคลัตช์จะไม่จาก นะเข้าเกียร์แล้วจะมีอาการกระตุก แต่ถ้าเกิดว่าเราฝืนขันเข้าไปอย่างเดียว นะมันตึงแล้วเราก็ฝืนขันเข้าไปตรงเนี้ยมันจะไม่มีระยะฟรี มันจะกลายเป็นว่าคลัตช์เนี่ยมันจะยันนะครับ สตาร์ทเครื่องอาจแล้วรถอาจจะไม่วิ่งนานๆเข้ามีปัญหาคลัตช์ลื่น เพราะนั้นตั้งให้ถูกด้วย ผมทวนของยามาฮ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลายน็อตล็อก ใช้ไขควงแฉก นะหมุนตัวปรับออกนะครับนี่นะครับคลายออก พอคลายออกแล้วเบามือนุ่มมือให้หยุด หลังจากนั้นให้ขันตัวปรับกลับเข้าไปใหม่ พอขันกลับเข้าไปปั๊บมันตึงมือหรือมันฝืดแล้วให้หยุด แล้วก็ให้คลายออกไปเหมือนเดิมครับเศษหนึ่งส่วนแปดรอบผมก็ทำการคลาย นะครับเศษหนึ่งส่วนแปดรอบเสร็จแล้วเราก็ล็อก นะครับอ่า ก็เหมือนเดิมนะครับเวลาล็อกเราอย่าให้ตัวที่เราปรับนะครับมันเคลื่อนอ่าแล้วก็ล็อก นะ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการปรับตั้งคลัตช์นะรถมอเตอร์ไซค์สี่ยี่ห้อดังๆในบ้านเรานะครับ ความรู้จากตรงนี้นะครับท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับกับรถของจีนหรือของอะไรก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ นั้น ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ นะช่วยกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วถ้าว่างหรือสะดวกนะครับจะทำคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์นะครับ มานำเสนอให้ท่านที่สนใจนะครับต่อไปนะครับนั้นก่อนจบคลิปนี้นะครับ นะผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ